ออนซอน
สวัสดีท่านผู้ชมครับกับผมถาวรย้อนตำนานช่องอีสานบ้านเกิดสารบันเทิงครับวันนี้มีโอกาสพาท่านมาชมนะครับขบวนแห่ในงานออนซอนกลองยาวชาววาปีของดีพื้นบ้านตำนานวาปีปทุมครับ
ออนซ่อน ออนซ่อนอะไร ออนซ่อน ออนซ่อนแต่
วาปีปทุมตอนนี้ครบรอบ
ว่า
141 ปีนะครับสำหรับงานออนซอนกลองยาวในปีนี้เป็นครั้งที่
นะครับมา
28 ครับเป็นความยิ่งใหญ่ที่บ่ยิ่งย้อนไปกว่าปีที่แล้วนะครับวันนี้ผมถาวรย้อนตำนานช่องอีสานบ้านเกิดสารบันเทิงจะพาท่านไปชมบรรยากาศกับความยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ครับตามผมมาครับ ช่องอีสานบ้านเกิดสารบันเทิงครับ
นะครับ
ตอนนี้ขบวนแรกนะครับก็เริ่มเข้ามาสู่บรรยากาศ ที่คิวรถวาปีนะครับถือว่าเป็นจุด ศูนย์ร่วมของชุมชนนะครับที่จะได้ชื่นชมถึงขบวนอันสดสวย
ป้าย ออนซอนกลองยาวชาววาปีของดีพื้นบ้าน
งดงามในครั้งนี้ครับ
ของดี15ตำบล ของดี15ตำบลเชิญเธอทุกคนมาร่วมสืบสานพี่น้องที่มาเที่ยวงานพี่น้องที่มาเที่ยวงานร่วมกันสืบสานสร้างเมืองสีโอนำออกมาโชว์ความศรีวิไลสุดยอดผ้าไหมของชาววาปีสุดยอดของ
มาครับโอ้โห สวยงามมาก ตำบลประชาพัฒนา ไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆตำบลประชาพัฒนาสวยงามครับ สวยงามมากการดีไซน์ ชุดแต่งกายชุดแต่งตัว สวยงามมากครับ เป็นตำบลที่มีชื่อเสียงของอำเภอวาปีปทุมอีกตำบลคณะกรรมการ ก็ คณะกรรมการก็ขบวนนี่ถึง 2 ชุดนะครับ แต่ละขบวน มีความสำคัญต่อชุมชน นะครับ นะครับกลุ่มสตรีตำบลประชาพัฒนา ห้ามเมียว่าไรที ท่านฟังเด้อ ขอเรียนให้กับผู้ควบคุม พี่ๆป้าๆที่อยู่ใกล้ ยูทูบเบอร์ ว่าไม่หน่อยๆนะครับ ของแต่ละขบวนของป้าย จะว่ายังไงนะครับ ท่านนายกสิทธิชัยภวภูตานนท์ นามสกุลภวภูตานนท์นี่ นะครับ ท่านผู้กำนันขนอง นะครับแล้วก็ทีมงาน เขาเอิ้นว่าสียังไงสีบานเย็นเดีย สีบานเย็นสีบานเย็น นะครับผู้ควบคุมทีม ผู้ควบคุมทีมของการแสดง ตัวตรงตัวโรงตัวดีตั้งครับ แต่วันนี้ ในมือผู้บรรยายนี่ไม่มีรายชื่อ ไม่มีรายชื่อของผู้เข้าประกวดขวัญใจกองยาว ขอหน่อยนะครับขอหน่อยขอหน่อย แต่ขอครับ ครับขอรายชื่อผู้เข้าประกวดขวัญใจกองยาวด้วย การแสดงต่อหน้าคณะกรรมการ มีได้5 นาทีแต่ไม่เกิน7 นาทีนะครับ ผู้ควบคุมทีม คุณัญญา ประดับอัน นางสาวคุณัญญา ประดับอันนะครับ เป็นผู้ เข้าประกวดขวัญใจกองยาว ก็คงจะมีการ ประเมินดนตรีประเมินระยะเวลากันไว้แล้ว นี่เป็นเพียงขบวนเริ่มต้น เป็นเพียงขบวนแรกเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ พี่น้องอย่าเพิ่งตัดสินพี่น้องอย่าเพิ่งตัดสินใจครับ รอไปจนถึงขบวนสุดท้าย ทีม ก็คงจะได้เข้าใจตามที่ ประกาศให้ทราบแล้วนะครับ การ ประกวด ขวัญใจกลองยาว จากตำบลประชาพัฒนาในปีนี้ครับ โอ้ ขอเสียงตบมือดังๆให้กับตำบลประชาพัฒนาครับ สวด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  ตำบลประชาพัฒนา คณะกรรมการยังให้คะแนน คณะกรรมการยังให้คะแนนพวกเราอยู่นะครับ คณะกรรมการยังให้คะแนนพวกเราอยู่ เกณฑ์การตัดสินของคณะกรรมการ นะครับ ดังนั้นก็ ให้ ผู้เข้าร่วมขบวน นะครับได้รับทราบ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่ในเขตการให้คะแนนของคณะกรรมการอยู่นะครับ เป็น รูปรอยตัดนะครับอีกหนึ่งที่ คณะกรรมการ ได้วิเคราะห์กันอยู่นะครับ มาขบวนผ้าไหม ไหมเลอค่าผ้าไหมเลอค่า ไหมจริงหรือเปล่า เลอค่าจริงไหมนะครับคณะกรรมการเขาดู มิตินะครับดูทุกมิติ เวลาอยู่ใกล้ยูทูบเบอร์ พยายามส่งยิ้มให้กับยูทูบเบอร์ด้วยนะครับ เพราะว่าภาพของพวกเรา YouTube หรือ Facebook นะครับกดแชร์ทีเดียวนี่ มันไป เป็นพันๆดีแล้วดีแล้วดีแล้วพี่น้องครับ ขอบพระคุณท่าน ผู้บริหาร ขอบพระคุณท่านกำนัน ขอบพระคุณพ่อแม่พัฒนา มีผู้เอามั่วกินน้ำบ่น้อมากหมดปะนี่ บ่มันใส่ตลดติ <laughs> เบ้าหยอกสิดอกมีอยู่ เกี่ยวเข่าน้ำเกี่ยวเข่าน้ำให้แม่แม่ป้าป้า โชคดีนะครับ ขอให้แต่ พี่น้องอย่าเพิ่งตัดสินใจ เพราะว่ามันยังเหลืออีกเยอะนะครับเหลืออีกเยอะ นะครับ อันนี้ ของบ้านแยงเห็นอย่างแน่ อาชีพบ้านของเราเห็นอย่างแน่ในขบวนนี่ อยู่ในเกณฑ์การให้คะแนนของคณะกรรมการมัดสุแนว การนำเสนอเป็นการนำเสนอ วิถีชีวิตดั้งเดิม เป็นการนำเสนอวิถีชีวิตดั้งเดิมของพี่น้องชาวตำบลประชาพัฒนา นะครับ โอ้บักกล้วยบักข้าว ขอให้โชคดีครับขอให้โชคดีขอให้โชคดีขอให้ชนะกรรมการ ไอ้รูปแบบ แต่สิ่งหนึ่งที่ อยากจะบอกกับ ขบวนว่าที่ถ้าหากว่ามีการแสดง ถ้าหากว่ามีการแสดงต่อหน้าคณะกรรมการ
นำพี่น้องชาวตำบลหนองไฮพร้อมด้วยภาคส่วนราชการต่างๆกว่า
ครับตอนนี้ตำบลหนองไห้นะครับกำลังเข้าสู่สายตานะครับ
สุขเสมอมันเสมอมั่นเครือผา ให้พญาไทยยะมะไกลยองยาม สุขเสมอมันเสมอมั่นเครือไหม ความเจ็บอย่าหายได้ความไข่อย่าหายมีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ จากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มา 250 ชีวิตนะคะ จริงๆแล้วอยากมาเบิร์ดตำบลนะคะ แต่ว่าอยากค่าทางโล่งสีนะคะ พี่น้องกับงัวกับควายนะคะ กับท่านกรรมการไหมา 250 ท่านนะคะค่ะป้ายแรกนะคะ ป้ายตำบลหนองไฮนะคะ ซึ่งผู้ถือป้ายคือเด็กนายปณวิทย์ปาประเถนะคะ น้องลีโอนะคะ เยาวชนหมู่ที่ 15 นะคะ แล้วก็นางสาวทิพเนศประสงค์สุขค่ะน้องฟิล์มนะคะ จากหมู่15ค่ะ ของตำบลหนองไฮนะคะก็ได้บอกว่า ถิ่นกำเนิดเมืองวาปีวีรบุรุษลูกชาวนาแหล่งข้าวปลาน้ำสดใส พืชผักไกลค่ะ วิสัยทัศน์นะคะ พอสน้องพีคน้องกิตน้องหนุ่งหนิงน้องอริทัศน์และก็น้องเมจิค่ะทั้งหมด10คนนะคะเป็นเด็กและเยาวชนของชาวตำบลหนองไฮของเรา ค่ะ และก็คณะครูนักเรียนนักการพันโรงนะคะ โรงเรียนบ้านหนองไฮนะคะแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ จากบ้านหนองไฮนะคะทั้งหมู่1หมู่2หมู่3หมู่4หมู่9หมู่10หมู่11หมู่13หมู่15และหมู่17นะคะผู้ถือป้ายเทิดไท้องค์ราชันนะคะนายกิติพลโกยรำนะคะน้องฟิล์มจากหมู่15นางสาวปุญญองนะคะ น้องแพทและก็น้องแอมนะคะ ผู้นะคะเยาวชนตำบลหนองไฮค่ะโรงเรียนบ้านหนองไฮนะคะโดยท่านผู้อำนวยการพลศักดิ์ศรีโงะค่ะคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองไฮค่ะ ข้าวปลาน้ำสดใส พืชผักใบเขียวขจีไหมมัดหมี่งดงามตาการ เรียนบ้านหนองไฮนะคะพร้อมด้วย9หมู่10หมู่11หมู่13หมู่15และ
พูดถึงงานออนซอนกลองยาวในปีนี้นะครับเป็นปีประจำปี 2566 นะครับถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับงานประจำปีของชาวอำเภอวาปีปทุมครั้งที่ 28 นะครับทางช่องอีสานบ้านเกิดสารบันเทิงนำมาให้ท่านได้ชมกันนะครับโอ้โหประชาชนรู้สึกจะเยอะซะเหลือเกินครับวันนี้ครับ
ขบวนของตำบลหนองไฮนะคะ ตำบลน่าอยู่เชิดชูคุณธรรมนำการศึกษาครูอาจารย์นะคะตำบลหนองไฮร่วมด้วยช่วยกันนะคะทั้งบ้านวัดโรงเรียนสถานศึกษา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะที่มาร่วมกันในกิจกรรมในวันนี้นะคะ ค่ะ ตามด้วยขบวนผู้นำชุมชนนะคะทั้งผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะคะโดยท่านนายกจรัสพันธ์นะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮนะคะเสือสีฟ้าเด้อค่ะพี่น้องท่านนายกจรัสประพันธ์ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้เราเลยค่ะพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะพร้อมด้วยนะคะท่านผู้นำท้องที่นะคะท่านกำนันวรวิทย์พิลาไลยค่ะ ท่านกำนันหนุ่มรูปหล่อของชาวตำบลหนองไฮเรานะคะค่ะได้พร้อมใจกันมาร่วมในขบวนผู้นำชุมชนนะคะ ซึ่งขบวนในวันนี้ที่ผู้นำท้องถิ่นนะคะในการรังสรรค์ขบวนของเรานะคะทั้ง10ขบวนในวันนี้ค่ะตามด้วยนะคะขบวน To be number one ของเด็กและเยาวชนของเราค่ะจากโรงเรียนบ้านหนองคูม่วงค่ะโดยท่านผู้บริการวาสนาเพชรไพฑูรย์นะคะพร้อมด้วยคณะครูอาจารย์นะคะ ขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮนะคะนางสาวอุมาพรราชศรีค่ะน้องอ้อนเยาวชนจากบ้านหนองทึมหมู่ที่ 7นะคะ แล้วก็ นางสาวมาลินีมะสาธานังค่ะ น้องเมย์เยาวชนหมู่ที่ 17 นะคะ บ้านหนองตูมค่ะ ขวัญใจกลอง
73นี่ก็ถือว่า เป็นผู้เข้าประกวดที่เป็นลูกหลานของชาวอำเภอวาปีปทุมนะครับเถิบขึ้นมาอีกครับเถิบขึ้นมาอีกเถิบขึ้นมาอีกการแสดงครับ การแสดงเถิบขึ้นมาอีก ให้
อย่ามาลูก
อยู่ช่วงกลางๆของคณะกรรมการ แสดงได้5 นาทีแต่ไม่เกิน7 นาทีนะครับผู้ควบ
พี่น้องเอ้ย ไผว่าตำบลหนองไฮเสาให้จุงแขนเพิ่นมาเบิง เสียงกลองยาวดังอยู่จนจน เสียงพิณดังอยู่จนจน มันสิเศร้าแม่นวางใดซะแล้วพี่น้องเอ้ย คณะศิษย์มหาลำไยนะคะอยู่ที่บ้านหนองคูม่วงกับแม่โหนกเด้อค่ะ คันสิอยากติดต่อนางรำนะคะคันบ่มีเงินจ้างกองยาวสิจ้างแต่นางรำนะคะกับติดต่อน้องแท็กนะคะ คนแรกนะคะยิ้มสวยๆลูกน้องแท็กนะคะสำหรับกลองนะคะ ก็คือน้องบอสนะคะ นำทีมนะคะฝ่ายดนตรีนะคะ โดยแม่โหนกบ้านหนองคูม่วงให้การสนับสนุนนะคะพร้อมด้วยท่านนายกจรัสพันธ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮค่ะ มีอยู่หาคณะนะคะขบวนศิษย์มหาคณะศิษย์มหาปราชญ์ก็ ยาวเลยค่ะ ยาวเลยเริ่มแล้วค่ะ การแข่งขันกลองยาวประเภทขอนะคะ ซึ่งคณะศิษย์มหาปราชญ์จะแข่งขันในลำดับที่ 2 ในเวลา 9 นาฬิกาของพรุ่งนี้นะคะ เรียนเชิญทุกท่านร่วมชมร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจกับลูกหลานชาวตำบลหนองไฮได้นะคะ จากคณะครูอาจารย์โรงเรียนบ้านนาลาวนะคะโดยท่านผู้อำนวยการวิชิตประสังติโยนะคะคณะครูนักเรียนนะคะ ผู้ถือป้ายของดีตำบลหนองไฮนะคะก็คือเด็กชายนิติกรสิงหาค่ะน้องขิงค่ะและก็เด็กหญิงชยานีพุทธชัยนะคะน้องปอยค่ะจากเยาวชนหมู่ที่1ค่ะ จากโรงเรียนบ้านนาเรานะคะ พร้อมโดยท่านผู้อำนวยการวิชคุณประสังติโยนะคะคณะครูอาจารย์นักเรียนนักการพะโลจากโรงเรียนบ้านนาเรานะคะกับบ้านเขาอยู่ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ หมู่ที่10นะคะ ค่ะพร้อมด้วยนะคะกลุ่มสตรีแล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านนะคะโดยท่าน นางสุภาวดีปาประขังนะคะประธานพัฒนาสตรี ตำบลหนองไฮค่ะ และท่านโดยท่านผู้ใหญ่สุพรนะคะปะโปตินังนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8นะคะพร้อมด้วยกลุ่มสตรีนะคะชาวตำบลหนองไฮค่ะ ผ้าไหมส่วนบั้งไฟ10 ล้านค่ะ โดยผู้ถือป้ายนะคะผู้ถือป้ายบั้งไฟ10 ล้านนะคะคุณน้องอนุวัฒน์แก้วบุญมีค่ะน้องโบ๊ทนะคะเยาวชนจากหมู่ที่2นะคะบ้านหนองไฮค่ะ แล้วก็ขบวนเซิงนะคะ ได้ยินเสียงเซิงป่ะแม่ ค่ะบุญเดือน6นะคะแปลบุญบังไฟบานนั้นเล่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะตำบลหนองไห้นะคะโดยท่านพระครูเวรุธรรมโสพลนะคะเจ้าคณะตำบลหนองไห้นะคะน้องเดือน6ค่ะ จัดขึ้นทุกปีนะคะ สืบสานวัฒนธรรมนะคะสืบสานวัฒนธรรมนะคะ ผาแดงนางไอนะคะผาแดงนะคะน้องวิชาวุฒิรัตนสังค่ะน้องนาโนนะคะเยาวชนบ้านนาเราหมู่ที่5นางไอก็คือนางสาวปานิสราชัยบุตรดีค่ะน้องมิ้นเยาวชนจากบ้านหนองไฮหมู่ที่15
เต่าตัวนี้กันไปเห็นผู้เดียวอยู่ในป่านี่ผมแลนได้นี่ <laughs>
แม่นว่าลูกพบ
ผมแลนหนีเลยเต่าตัวนี้ก็เห็นผู้เดียวอยู่ในป่านี่
แลนนี้คือแลนไซค่ะ
<laughs>
มันแลนนี้ลีบ้านนอกค่ะกันอยู่ผู้เดียว บังไฟ10 ล้านจากบานนาเล่านะคะโดยท่านพระครูเวรุธรรมโสพลค่ะเจ้าคณะตำบลหนองไห้นะคะจัดบุญบังไฟทุกปีค่ะพี่น้องขอฝ่าขอฝนนะคะบานนาเล่าบ่เคยแรงได้พี่น้องค่ะเป็นดินแดนแห่งดินแดนเขาสารขาวตัวค่ะดินแดนเขาสารขาวเพราะว่าโล่งสีหลายไหมค่ะทะลุลูกพบค่ะดินแดนสามีใส่ปลาได้มาตัวเดียวกับย่องเอาคืออย่างนี้ตัวค่ะโอ้มือนี้เขากินปนเนาะมืออื่นบังไฟงานหมอลำเด้อค่ะพี่น้องตาตะไปนะคะขวัญใจไว้ซิ
มื่อนี้ผมหมุนบังไฟมาหอดจอดถึงครับพี่น้องครับมาฝากฝาก
เปิดเพลงจะบานแน่ขวัญใจไว้ซิ
เป็นลูกเป็นเต้าฝากเป็นลูกเป็นเต้าเป็นหลานในสวนเป็นลูกของน้องจ้า
ขอให้โชคดีครับขอให้ พี่น้องชาว
นะคะซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายต่างๆที่ร่วมกันจัดขบวนขึ้นมานะคะซึ่งผู้ถือป้ายในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากทาง ตัวแทนคุณครูจากโรงเรียนงัวบาวิทยาคมค่ะคุณครู เกตแก้วนะคะธรรมรัตน์นะคุณครูเบญจพรสุตนนท์นะคะแล้วก็นายณัฐพลสาสิดาแล้วก็นายพงษ์พิสิทธิ์นะคะธรรมวิชัยนะคะเป็นผู้ถือป้ายด้านหน้านะคะส่วนผู้ที่ถือป้ายคำขวัญนะคะงัวบางัวใหญ่ถิ่นไทยสาวงามนะคะเป็นตัวแทนจากคุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะคุณครูอุไรวรรณบุญล่าและคุณครูแพรวดีปักเขลาโพนะคะเรื่องนามนักปราชญ์เชื้อชาตินักสู้นะคะคุณครูจรัญญานาคสิทธิ์และก็คุณครูเกศรประพันธมิตรนะคะอาพรชัดศรีนะคะตามด้วยผู้ถือป้ายเทิดไทยองค์ราชันนะคะชาวตำบลงัวบานะคะเรารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะผู้ที่ถือพระพุทธรูปด้านหน้านะคะท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลงัวบานะคะท่านอนันต์ชัยปัญหานะคะแล้วก็ผู้ถือผ่านพุ่มสักการะนะคะแล้วก็ผ่านพุ่ม เงินพุ่มทองนะคะเพื่อถวายสักการะเทิดไทยองค์ราชันนะคะเป็นท่านรองสมโพธิแสงสุริโยแล้วก็ท่านเลขานายกนะคะท่านสังวานไวยจันทร์ตามด้วยนะคะขบวนนะคะจากส่วนราชการต่างๆนะคะทั้ง6โรงเรียนที่เข้าร่วมนะคะก็คือโรงเรียนงัวบาวิทยาคมนะคะนำโดยท่านผู้อำนวยการทรงศักดิ์มิตราวงศ์นะคะโรงเรียนชุมชนบ้านงัวบาค่ะ
เราก็จะ
ท่านผู้อำนวยการราตรีแสนเย็นนะคะ
เราก็จะสลับ การบรรยายภาคภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับ
ว่านะคะ
เพราะว่าเรากำลังทำข่าว
ค่ะแล้วก็ตามด้วยริ้วขบวนธงนะคะจากอปพลแล้วก็ชุดจลบนะคะจากองค์การร่วมกันจัดทำขึ้นมานะคะ น้อมใจเทิดไทยองค์ราชันนะคะ ต่อไปเป็นขวัญใจกองยาวนะคะผู้ที่ถือป้ายนะคะนางสาวโสภาปาลาดนะคะที่อยู่นะหมู่ที่6นะคะบ้านเลขที่40บ้านโคกไร่น้อยเชื้อสายคุณยลดาลองหานามเลยนะคะเพราะว่าชาวตำบลงัวบานะคะเคยมีนางสาวไทยก็คือคุณยลดาลองหานามนะคะ ตามด้วยนะคะคณะกองยาวนะคะ เทพงัวบานะคะซึ่ง เคยได้รับรางวัล นะคะในปีต่างๆที่ผ่านมานะ
อ้วน มาผ่อนอยู่นี่ได้ปลาจักตัวไปเยอะนี่ พอได้อมพอได้ปนไป ที่โอ้
นะครับยูทูบเบอร์
เมียบ่ว่าแล้วเมียบ่ว่าแล้วรอดตัวไป
อีสานบ้านเกิด ขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งครับ FC ครับ โอ้ FC หลาย FC หลาย นะครับ เป็นขบวนเศรษฐกิจพอเพียง นับหนึ่ง สิ่งที่ดวงตานับพงนับ
District Organization Miss Sopa Pala from บ้านโคกไร่น้อย งัวบา Sub-District วาปีปทุม
ต่อไปท่านจะได้พบกับนะคะ คณะกลองยาวเทพงัวบานะคะจากโรงเรียนงัวบาวิทยาคมนะคะโดย ท่านผู้อำนวยการนะคะสมศักดิ์มิตรนาวงศ์พร้อมด้วยคณะครูและก็น้องๆดับที่6จ้ะ นะคะปีที่ผ่านมานะคะเราได้รองชนะเลิศอันดับ1ประเภทกนะคะในปี 2565 และก็ชนะเลิศประเภทขนะคะเมื่อปี 2562 รองชนะเลิศ
แดงของตำบลงัวบาครับ
งัวบางัวหาวได้พ่อให้เพียง หาวก็ยังเนี่ย อันนี้เป็นเบี้ยก้านะคะซึ่งตอนนี้เรากำลังจะ ลงลึกไปที่โรงเรียนชั้นประถมนะคะซึ่งเราจะต่อยอดนะคะไม่ให้กลองยาวของเรานั้นสูญหายไปเราทำต้นกล้าแห่งความหวังนะคะโครงการสืบทอดภูมิปัญญานะคะในเรื่องของกลองยาวนะคะปีนี้งัวบานำกลองยาวมาสองคณะเลยนะคะทั้งรุ่นนะคะรุ่นปราชญ์ชาวบ้าน ขอคะแนนกรรมการแล้วก็อ้อนลงอ้อนลง
ออนซอนออนซอนออนซอน ออนซอนงัวบาครับ
ไผว่าอีสานเก่า ได้ยินว่าเสียงกลองยาวดังยกยกเจ้ามาสิเก่าเราจังไหนล่ะเนาะ